บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง บท บอโอ ทอบท บท ที่ ทออีทีไม้เอกที่ ที่ หนึ่ง บทที่หนึ่ง มานี มานี มออา มา นออี นี มานี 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 มออามา นออีนี มานี มี มี มออีมี มี ตา ตา ตออาตา ตา มานี มี ตา กา กา กออากา กา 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 กออากา มี มี มออีมี ตา ตา ตออาตา กา มี ตา อา อา ออาอา อา อา ออาอา มี มี มออีมี ตา ตา ตออาตา อา มี ตา